ตะขบ สุดยอดผลไม้พื้นบ้าน ประโยชน์มากมี สรรพคุณทางยามากมาย ตะขบ เป็นผลไม้พื้นบ้านที่อุดมไปด้วยพลังงานและเส้นใยอาหาร โดยผลตะขบสุก หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงาน เก้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยแร่ธาตุสำคัญดังนี้ แคลเซียม ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิกรัม โพแทสเซียม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิกรัม และโซเดียม สิบสองจุดแปด มิลลิกรัม เป็นต้น นอกจากมีคุณค่าทางอาหารสูงแล้ว ส่วนต่างๆของตะขบยังมีสรรพคุณทางยาที่สามารถใช้บรรเทารักษาอาการต่างๆได้ดังนี้ ผลสุก มีรสหวานเย็นหอม มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลัง ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ ดอกตะขบ มีสรรพคุณเป็นยาแก้อาการปวดศีรษะ ด้วยการใช้ดอกแห้งประมาณ สามถึงห้า กรัม นำมาชงเป็นน้ำชาดื่ม ต้นตะขบ ใช้ต้มกับน้ำกินเป็นยาระบาย หรือจะใช้เปลือกต้นสดหรือแห้งประมาณหนึ่งฝ่ามือ นำมาสับเป็นชิ้น ต้มในน้ำเดือดหนึ่งลิตร ประมาณ สิบห้า นาที แล้วกรองเอาแต่น้ำมาดื่ม ใบตะขบ จะมีรสฝาดเอียน มีสรรพคุณช่วยขับเหงื่อ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นยาแก้หวัดและลดไข้ได้อีกด้วย ด้วยการใช้ดอกแห้ง สามถึงห้า กรัม มาชงดื่ม รากตะขบมีสรรพคุณทางยา สามารถใช้แก้เสมหะได้ ส่วนเนื้อไม้ตะขบจะมีสรรพคุณแก้การท้องร่วง บิดมูกเลือด และใช้เป็นยาแก้โรคตานขโมยได้อีกด้วย ช่วยแก้อาการปวดเกร็งในทางเดินอาหาร ด้วยการใช้ดอกตะขบแห้ง สามถึงห้า กรัม นำมาชงกับน้ำเป็นชาดื่ม นอกจากนี้ ต้นตะขบยังสามารถใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนัง ตลอดจนส่วนรากสามารถใช้เป็นยารักษาโรคผิวหนัง แก้ผื่นคันตามตัวได้อีกด้วย